เราติดตั้งโปรแกรม Recycle เสร็จแล้วยังไม่จบครับ เราต้องมาใส่ฐานข้อมูลกันต่อ เข้าเลยครับ แล้วก็คลิกขวา Copy ครับ จากนั้นไปที่ Drive D Doc Database อยู่ที่ไหนครับ มันก็คือโฟลเดอร์ MySQL ของเรานั่นเองครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เข้า Data ครับ ชี้ที่ว่างๆนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ Paste เพื่อวาง วางเสร็จแล้วทำต่อเลยครับ จากนั้นงานต่อไปคืออัปเดตโปรแกรมนิดนึงครับ เมื่อกี้เรามาที่ สาม แล้ว เรามาที่ตัวแอปนี้ ศูนย์สี่ เราเลือกทั้งหมดเลยครับ Copy นะครับ จากนั้นไป Drive D ครับ เราสร้างไว้ในที่โฟลเดอร์ Recycle นี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ชี้ที่ว่างๆ แล้วก็ Paste ที่เรา Copy ทั้งหมดมา ทับกันหมดเลยนะครับ Replace ทั้งหมดเลย Copy ทั้งหมดเลย เอาละ เสร็จอีกหนึ่งอย่างครับ